สวัสดีครับ พี่พลคน SME อยู่ที่โรงแรม Amarin Samui Hotal เมื่อคืนนี้ผมพักอยู่ที่นี่ครับ เป็นบรรยากาศแบบสบายๆ สไตล์ boutique and hotel บรรยากาศจะเป็นอย่างไร รายละเอียดจะเป็นอย่างไร ผมจะพาทุกท่านไปคุยกับผู้บริหารโรงแรม ตามผมมานะครับ ครับผมอยู่กับแม่จิรวรรณพรสอนสมหมาย ผู้บริหารโรงแรม Amarin Samui Hotel สวัสดีครับแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ จะถามคุณแม่ว่าในช่วงวิกฤตไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ตระเวนไปในเกาะสมุยนะฮะเห็นโรงแรมหลายแห่งนะครับ บางที่ก็เริ่มประกาศขายนะฮะเริ่มปิดนะฮะแต่ว่าที่นี่นะครับคุณแม่บอกว่ายังสู้นะครับยังเปิดอยู่นะฮะอยากจะถามคุณแม่ว่าตั้งแต่เริ่มแรกนะฮะความเป็นมาของโรงแรม
ค่ะ ยังเปิดอยู่
Amarin Samui Hotel แห่งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เริ่มแรกเลยเหรอคะ
ครับ
เมื่อก่อน ยี่สิบ ปีที่แล้ว
ฮะ
ยังไม่เจริญ ยังเป็นถนนลูกรังอยู่
ครับ
ที่เรามาอยู่ตรงนี้นะ
อ่า
ยังเป็นลูกรัง
ครับ ฮะ
ก็ ก็คิดว่า เออ จากโรงแรมเดิม เราก็ย้ายมาทำที่นี่
ครับ
ที่นี่แล้วทีนี้เราก็เลย เออ ไหนๆก็มีที่อยู่ ก็เลยก็เลยมาสร้างเป็นโรงแรม
ครับ ฮะ
เพื่อให้มันได้ทำธุรกิจต่อ เออ
ครับฮะ
แต่ณวันนี้เศรษฐกิจเกิดจากโควิด สิบเก้า อ่ะ
ฮะ
มันก็ทำให้ลูกค้าไม่มา
ฮะ
เพราะปิดประเทศ
ครับ
ก็เลยทำให้มันก็ลำบากเนอะ
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ย อะไรก็ไปยากกันไปหมด แม้กระทั่งพนักงานที่เรามีอยู่
ครับ ครับ
ก็ยังลำบากด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ก็ผ่านมาสองปีแล้วนะครับปีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
ค่ะ ปีนี้ก็ยังดูไม่ออกว่าเปิดประเทศแล้วจะมีลูกค้ามาที่สมุยหรือเปล่า
ครับ
เนื่องจากว่าโรคโควิดมันระบาดทั่วทั่วโลก
อ่าฮะ
มันก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะมีตังมา เที่ยวเยอะแค่ไหนเราก็ไม่รู้
ครับ
นะ เพราะเศรษฐกิจมันก็ไม่ดี
จากเดิมที่มีพนักงานตั้ง
<laughs>
หกสิบเจ็ดสิบ คนนะครับ คุณแม่เข้ามาบริหารก็ลดลงเหลือประมาณครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
แต่ณเวลานี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรียกว่าเหลือไม่กี่คนนะฮะ
ค่ะ
ตรงนี้อยากจะบอกกับท่านผู้ชมยังไงครับว่าเราจะอดทนอดกลั้นจะสานต่อนะฮะ จะพยุง
เรา
ธุรกิจอย่างนี้ต่อไปได้อย่างไรครับ
เราก็พยายามหาลู่ทางในการที่จะว่า เออ ทำยังไงจะให้มีลูกค้ามา
ครับ
ใช่ไหม ก็มีส่วนหนึ่งที่เรามี laundry ที่จะมีตัวช่วยอยู่ ก็เป็น laundry ที่มีโรงแรมที่เราซักอยู่ประจำ ก็มีผ้าให้ซักบ้าง
ครับ อ๋อฮะ
ก็มีทุนจากตรงนี้มาเลี้ยงลูกน้องบ้าง
ครับ
แต่เศรษฐกิจมันอย่างนี้มันก็ลำบากทุกคนอะนะ
ฮะ
เออ ก็ช่วยกัน save ช่วยกันประหยัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ ปกติแล้วนะครับ คุณแม่จะบริหารโรงแรมแห่งนี้ก็มีรายได้มาพอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายนะฮะ ทั้งค่าน้ำค่าไฟค่าพนักงานอะไรอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าอีกธุรกิจหนึ่งที่คุณแม่มีก็คือเรื่องของเครื่องซักผ้านะฮะขนาดใหญ่นะครับสำหรับอุตสาหกรรมเรียกว่าโรงแรมห้องพักต่างๆ ที่มีผ้าที่จะซักเป็นจำนวนมากนะครับ อยากจะให้คุณแม่เล่าให้ฟังตรงนี้นิดนึงครับว่าธุรกิจการซักผ้าตรงนี้นะฮะเริ่มต้นมาได้ยังไงแล้วถึงเวลานี้น่าจะมีโอกาสยังไงบ้างครับ
อ๋อ คือครั้งแรกเราไม่ได้คิดว่าจะทำ laundry นะ
ครับ
คือครั้งแรกมาเราก็สร้างแค่โรงแรม แล้วมี laundry ส่วนตัวเราซักแค่ของเราเอง
ครับ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่ง โรงแรมห้าดาวอนันทรา
ครับ
เข้ามา inspection ที่โรงแรม
ฮะ
เสร็จแล้วพอเดินผ่านห้องซักรีด เขาเลยถามว่าเรามีซักรีดเองด้วยเหรอ
ครับ
เราก็เลยบอกมี เขาบอกซักให้เขาได้ไหม
ฮะ
เราบอกก็ลองดูสิเอามา
อ๋อ อ่าฮะ
test ก่อนว่าซักแล้วผ่านไหมให้จี
ครับ
เอ็ม ดู
ฮะ
เขาบอกโอเค เขาก็ส่งมาให้ซัก แล้วก็เอากลับไปให้
ครับ
จี เอ็ม เขาดู
อ่าฮะ
จี เอ็ม เขาก็โอเค เริ่มต้นจากอนันทราเป็นเจ้าแรกที่ซักกับเราอะค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่คิดว่าเราจะได้ซักโรงแรมห้าดาว
อ่าครับ
อ่า เพราะว่าเขาบอกเขาซักรอบเกาะแล้วไม่ผ่าน
อื
อ่า แต่พอของเราผ่านเขาก็โอเค
มครับ ครับ
เราก็เริ่มต้นจากตรงนั้นมา จนถึงวันนี้
ฮะ
ก็ขยายลงมาก็เยอะเหมือนกันอะเครื่องจักรเพิ่มเป็นสิบกว่าตัว ยี่สิบตัวได้
อ๋อเรียกว่าเพิ่มขึ้นมาจากจำนวนที่มีโรงแรมต่างๆนะครับนำผ้านะฮะมาซักเพิ่มนะครับหลายๆโรงแรมจนถึงเวลานี้ก็เรียกว่ายังมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ มาซัก ค่ะ ก็มีงานอยู่เรื่อยๆ แต่มันก็ไม่ดีเหมือนเหมือนปกติที่ตอนยังไม่มีโรคโควิด
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีโรคโควิดอ่ะ แขกก็มีเยอะ
ฮะ
คนมาเที่ยวก็เยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นโรงโรงแรมกับ laundry ก็ก็มีรายได้ที่ดีกว่า
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับมาถึงเวลานี้แล้วนะฮะถึงแม้ว่านักท่องเที่ยวจะน้อยลงนะครับแต่ก็เริ่มจะมีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับแล้วก็ดูเศรษฐกิจโดยรวมก็น่าจะมีการเพิ่มขึ้นนะฮะอยากจะให้คุณแม่ได้ฝากถึงท่านผู้ชมที่ติดตามอยู่ณขณะนี้ว่าเราจะอดทนอดกลั้นกับธุรกิจตรงนี้ได้อย่างไรแล้วก็จะเชิญชวนพี่น้องนะครับทั้งคนไทยและชาวต่างชาตินะครับให้มาที่เกาะสมุยมาที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีมาพักที่โรงแรมอมรินทร์แห่งนี้นะครับ
ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องการให้ลูกค้าเข้ามาใช้บริการให้เยอะ
ครับ
เพราะว่าทุกคนน่ะ มันก็ไม่มีตังค์แล้วล่ะเดี๋ยวนี้
ฮะ
เพราะมันเศรษฐกิจมันเงียบไปสองปีกว่าแล้ว
ครับ
เออ ทุกอย่างมันก็ลำบากนะอ่า
ฮะ
รัฐบาลก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรา
อ่ะกำลังจะถามพอดีเลยว่าทางการช่วยอะไรบ้างก็เห็นคุณแม่บอกว่าได้ใช้บริการของธนาคารอยู่ด้วยเหมือนกันครับช่วงนี้
เออ มีธนาคารของออมสิน
ครับ
เขาให้ให้กู้แบบ ถูกอะดอกเบี้ยถูก
ฮะ
ไม่ต้องมีค้ำประกัน
อ๋อฮะ
อ่า
ก็เรียกว่าพยุงต่อไปได้อีกระยะหนึ่ง
ค่ะ
นะครับ
แต่เราไม่ได้เอาเขาเยอะไง เราแค่ห้าล้าน
อ๋อ
เขาบอกเขาให้เราเอาเยอะๆ เราบอกว่าไม่เอามาทำไมถ้าเขาเปิดประเทศแล้วฉันก็มีตังค์เออ
อ่าครับฮะ
เราก็เอาแค่ห้าล้าน
ครับ
เขาบอกเอาไปทำไมห้าล้านเองเขาว่าอย่างนี้
อืม
เราบอกเราเอามาเพื่อ บริหารให้มันอยู่รอด
ครับ
แล้วก็มาแก้ไขเกี่ยวกับดาวเทียมที่มันโดนพายุพัดหายไปทั้งสองดวง
อ๋อครับ
แล้วเรามาเดิน Wi-Fi ใหม่ทั้งตึกอะค่ะ
ครับครับ
เออเราเอาเงินเงินนี้มาเพื่อ
ฮะ
มาเดิน Wi-Fi ใหม่อะไรพวกนี้ให้ให้แขกมาใช้แล้วมันก็ทันสมัยขึ้น
อ๋อครับ
กว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเป็นจานดาวเทียมที่ต้องมีเครื่องส่งเครื่องรับอะไรเงี้ยมันก็เสียบ่อย
ครับ อ๋อฮะ
เราก็เลยเปลี่ยนเป็น Wi-Fi อะไรเงี้ย
ครับเชิญชวนพี่น้องให้เดินทางมาที่เกาะสมุยแล้วก็มาพักที่โรงแรมอมรินทร์สมุยโฮเทลแห่งนี้ด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลย ถ้ามีคน อยากมาเที่ยว เราก็ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับ ครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่จิรวรรณพรสอนสมหมายนะครับผู้บริหารโรงแรมอมรินทร์สมุยโฮเทลสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านที่มีแผนจะมาเกาะสมุยผมขอแนะนำที่โรงแรม Amarin Samui Hotel แห่งนี้นะครับเป็นโรงแรมสไตล์ boutique and hotel ที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันทั้งห้องอาหารสระว่ายน้ำฟิตเนสห้องพักกว่า สี่สิบ ห้องและที่สำคัญครับมีห้องประชุมสัมมนาสำหรับจัดงานเลี้ยงสำหรับ แปดสิบ คนขึ้นไปได้ อย่าลืมนะครับมาสมุยมาพักที่นี่เบอร์โทรหรือไลน์ที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้หรือว่าช่องทางต่างๆที่ท่านสามารถติดต่อได้ เราพบกันนะครับ